ตอนนี้เวลาเที่ยง1นาทีนะครับ ผมจะเปิดรับงานตั้งแต่เวลานี้จนถึง2ทุ่ม คอยดูว่า 8 ชั่วโมงหลังจากนี้ผมจะได้เงินเท่าไหร่ เอ้า งานเข้าแล้วเว้ย มาแล้ว1งาน ไก่ย่างตลาด 777 อีกแล้วเหรอ
จะถึง3 รีวิว เวลา 12:08 PM เส้นทางนี้ไม่มีค่าทางด่วน
24 บาท โอเค ไป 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 ไปทำงานที่เรารักกันเถอะ ตอนนี้เวลา2ทุ่มกว่านะครับ วันนี้ผมเริ่มวิ่งตอนเที่ยงเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้กี่งานนะฮะ วันนี้ได้10งานนะครับ งานแรกเนี่ยได้35บาท งานที่2 37 36 28 22 22 22 50 27 และ 24 บาทครับ รวมเป็นเงิน 303 บาท บวกทิปจากลูกค้าอีก 18 บาท รวมทั้งสิ้นเป็น 321 บาทครับ <laughs> ได้อยู่นะครับวันนี้ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยก็เติมตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่หมดฮะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ไปพักก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ <laughs> สวัสดีครับ